สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ประจำ เดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าลัคนาราศี สิงห์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ค่อนข้างออกมาดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ สำหรับในเดือนนี้นะคะก็ถือว่า ไพ่ออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เจ้าชะตานี้มีความคิดริเริ่มกำลังจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่ง จากภาพ จากไพ่เนี่ยค่ะ ก็คือมองว่า จะได้รับโอกาสดีๆ และก็มักจะได้ประสบผลสำเร็จเนาะ ค่ะ การงานนะคะก็จะได้มีงานใหม่ เริ่มขึ้นมานะคะ โอกาสจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune มานี่คือแบบดีเลิศๆค่ะ ช่วงนี้ดีเลิศๆทั้ง Wheel of Fortune เอ่ยทั้ง The World มานะคะ แล้วก็ Ace of Wands Ace of Cups มานะคะ คือแบบมาสนับสนุนเต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ Page of Cups ก็คือมีโอกาสและ เรื่องราวดีๆมาอย่างมหัศจรรย์เลยนะคะ มีคนมามอบความรักความมั่นคงให้นะคะ ทั้งสองใบเลยนะคะค่ะ ในเรื่องของการงานก็ได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีอาจจะเหนื่อยหนักหน่อยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะค่ะในเรื่องของโอกาสเนี่ยมักมีโอกาสเข้ามาแบบฉับพลันในภาพรวมเนี่ยมองเป็นว่า มักจะได้โอกาสมาอย่างฉับพลันซะมากกว่านะคะค่ะแล้วก็ การงานนะคะก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของอาจจะเป็นการพูดการสื่อสารแบบเด็ดขาดนะคะค่ะแล้วก็การงานเนี่ยเน้นเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะคะ ค่ะเนี่ยทั้งสอง ใบนี้มานะคะเกี่ยวกับการสื่อสารอาจจะไม่ใช่สื่อสารต่างประเทศก็ได้อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะหรืออาจจะแบบดีลงานผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะคะค่ะสำหรับความรักนะคะมีโอกาสมีคนมามอบหัวใจให้แน่นอนล่ะค่ะเดือนนี้นะคะใครที่มีความรักอยู่นะคะก็ค่อนข้างจะสมหวังแฮปปี้นะคะค่ะก็มีความสุขกับคนรักค่ะโดยรวมแล้วคือแบบดีเป๊ะปังปุริเย่บ้างนะคะ อาจจะ มีแบบคนรักอาจจะพา ไปทำอะไรแบบดูแปลกใหม่กว่าเดิมนะคะค่ะแล้วก็โชคลาภ อาจจะได้มาแบบฟลุกๆนะคะอาจลองเล่นดูนะคะค่ะมีโอกาสแบบฟลุกๆได้เนาะแล้วก็ สุขภาพนะคะอาจจะต้อง เลี่ยงเรื่องของการโหมงานหนักนะคะหรือว่างานหรือเรื่องของการเดินทางนะคะก็เสี่ยงต่ออุบัติเหตุต่างๆก็เฝ้าระวังการเจ็บแขนการเจ็บป่วยได้นะคะอันนี้ก็คือ มันไม่ค่อยมีปัญหาเยอะเลยค่ะค่อนข้างจะโดยรวมแล้วค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะมีความรักความมั่นคงความ เจริญงอกงามก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีคนมามอบความรักให้คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักคนมีรักแล้วก็มีโอกาสได้หวานชื่นรื่นรมนะคะค่ะอาจจะชวนกันไปเที่ยวหน่อยก็ดีนะคะจะได้เสริมความอบอุ่นนะคะความแบบความรักความหวานชื่นเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับเดือนนี้ ของชาวลัคนาราศีสิงห์วันนี้สวัสดีค่ะ